คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นข้อคิดให้กับน้องๆ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เมืองแห่งหนึ่งมีประเทศที่มีชื่อว่าประเทศไทย และเมืองที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือกรุงเทพมหานคร โอ้โห นั่นตัวอะไรนะ ยังใหญ่เลย โอ้โห หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าสัตว์ประหลาด
นี่แกเป็นใครอ่ะ แกเป็นใคร
ชื่อว่าแคท แล้วฉันอยากรู้จริง มนุษย์ไปทำอะไรให้มึง มึงถึงต้องทำแบบนี้
อยากรู้ไหมล่ะว่าทำไมถึงต้องทำ เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้นะ สมัยก่อนน่ะฉันก็เป็นปูธรรมดาจนกระทั่งพวกมนุษย์ทิ้งขยะลงแม่น้ำ
ครอบครัวฉันล้มตายในที่สุด
ครอบครัวฉันล้มตายอยู่ในที่สุดโลกของฉันก็ได้ตายทำให้ฉันได้กลับมาแก้แค้นพวกมนุษย์มันพรากทุกสิ่งอย่างไปจากฉัน
ฉันก็ได้ตายทำให้ฉันได้กลับมาแก้พวกมนุษย์มันพราก โอ้ไม่ต้องห่วงนะนาย เดี๋ยวฉันจะพาเพื่อนมาช่วยเอง จากนั้นแคทก็ได้พาเพื่อนมาเก็บขยะลงไม่ใช่ มาเก็บขยะจากทะเลให้หมดไปจากทะเลทำให้ทะเลที่เคยเขียวสกปรกกลายเป็นว่าทะเลกลับมาสวยสะอาดอีกครั้ง ฮ่าฮ่าฮ่าข้าไม่คิดเลยว่าจะมีมนุษย์ใจดี เฮ้อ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 เอาล่ะข้าก็ขอโทษมนุษย์ด้วยแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พวกมนุษย์เอ๋ยคราวหน้าคราวหลังอย่าทิ้งขยะลงแม่น้ำอีกนะ ครับเข้าใจแล้วครับ ครั้งหน้าเนี่ยเราจะไม่ทิ้งขยะลงทะเลอีกแล้วครับอ๋อลาก่อนนะพวกมนุษย์ข้าขอไปเกิดก่อนนะ ช่วงฝากข้อคิดให้กับน้องๆนะครับ เป็นไงบ้างครับน้องๆชอบไหมครับ พี่ทำคลิปนี้มาเพื่อฝากข้อคิดให้น้องๆ และพี่ก็ทำนานมากแต่ก็ช่างมันเถอะนี่ก็คือข้อคิดที่พี่อยากจะฝากให้น้องๆ เพื่อที่น้องๆจะได้ไม่เอาไปทำเป็นอันนะครับ จะได้เอาไปเป็นตัวอย่างแล้วก็จะได้ไม่ต้องทิ้งขยะลงทะเล ที่เราทิ้งขยะลงทะเลนั้นเนี่ยผลเสียคือหนึ่งเลยเนี่ยคือจะทำให้สัตว์น้ำล้มตายสองเนี่ยก็คือจะทำให้ระบบนิเวศเสียสมดุลสามเลยเนี่ยจะทำให้แม่น้ำเนี่ยสกปรกครับสี่เลยเนี่ยจะทำให้สัตว์น้ำคิดว่าขยะเป็นอาหารทำให้พวกมันได้กินเข้าไปจนพวกมันตายในที่สุดถ้าคลิปนี้น้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ และพี่เชื่อว่าน้องๆต้องเอาคลิปนี้ไปเป็นตัวอย่าง เพื่อไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำโอเคสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ แล้วก็อย่าทิ้งขยะลงแม่น้ำนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย